ครับสวัสดีครับนี่จะมาครับวันนี้นำสนามตรวจเช็คซ่อม แอร์ บ้านนะครับ มีปัญหาเปิดแล้วไม่เย็นนะครับ เห็นพี่ก็บอกว่าพัดลมคอยล์ร้อนหมุนนะครับ ตรงโน้นนะครับนี่ก็เดินทางมาด้วยรถเมล์นะก็อยู่บันไดข้างบ้าน ก็เดี๋ยวต้องขึ้นดูด้านบนนะครับ เสียงทำงานนะ เดี๋ยวปีนขึ้นไปดูกัน
หมดแล้วครับ
โอเคครับ โอเค CENTRAL AIR นะครับพัดลมหมุนนะ เป็นรุ่นนี้นะ เป็น22นะครับ 3,600 วัตต์นะครับ คอยล์ร้อน เครื่องระบายความร้อน คอยล์เย็นก็ CF น่าจะเป็นรุ่นนะ CF W C 1 เอ้ย 4-4 IF 12นะครับ น่าจะประมาณ 12,000 BTU โอเค
ถึงไหมขึ้นอีกไหม
อ๋อ ถึงแล้วครับพี่ถึงแล้ว
อ๋อนี่ต้องอัดวิดีโอไว้ดูเลยเหรอ
อ๋อ ช่างทำเป็นยูทูบเบอร์ทำคลิปด้วยพี่
โอเคโอเค
ก็หารายได้อีกส่วนหนึ่งพี่
ครับครับดีแล้วครับดีแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ต้องทำหลายๆอย่างพี่
ครับ
ทำอย่างเดียวไม่รอด
ใจเราก็ไปเอา
<laughs>
ยังเคยเปลี่ยนกล่องตัวแอร์ตัวในบ้านมาครั้งหนึ่ง
ทำอย่าง
กล่องควบคุมเมนอะไรไม่รู้อะ
โอ้ สายยาวนะ
ครับ
อ๋อทำงานแล้วนี่ขยับสายทำงานนะ
อ๋อคอมทำงานแล้วเหรอ
อ๋อ ทำแล้วพี่เดี๋ยวพี่ปิดก่อนน่าจะมีปัญหาเรื่องสายไฟ
ติดเลยนะ
ครับปิดกันนี่ขยับนี่ว่าจะจับกระแสนะครับ เดี๋ยวนะน่าจะมีปัญหาที่สายไฟนี่แหละ ว่าจะจับกระแสไม่ได้จับเลย ปิดไฟก่อนนะเดี๋ยวกลัวไฟดูด จะวัดไฟลำบากหน่อยนะตอนนี้จะขึ้นน้ำแข็งนะครับปิดเบรกเกอร์แล้ว นี่พี่ก็ปิดก่อนเมื่อกี้ก็เหยียบสายติดนะครับ
ผมปิด
โอเค แกะมาแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับสายไฟ หางปลามีปัญหานะครับ เหมือนโดนน้ำนะครับตอนนี้ โดนน้ำนะ สีน้ำเงินนี่เป็น คด เป็น cap run นะครับ สตาร์ทสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เคยต่อตัวนี้ ขาคอยเคยต่อ แม็กตัวนี้ก็มี spark อยู่ รุ่นนี้ครับปลาเท่าไหร่นะ เนี่ย จะลำบากหน่อย35 ไมโครหรือเปล่า มันจะสะท้อนแสงนะ35 ไมโคร 450 โวลต์นะครับ cap run กับสตาร์ทเนี่ย โอเค ต้องทำหางปลาใหม่ ฝั่งนี้มันเหมือนโดนน้ำนะครับ ตัวนี้นะเห็นเป็นสนิมนะครับ ต้องย้ายมาทำฝั่งนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวต้องย้ำหางปลานะครับ ครีมย้ำนี่นะฮะหางปลาสีน้ำเงินเนี่ย ใส่หางปลาขยำนะครับ กดให้สุดเดี๋ยวจะเด้งออกเองนะฮะ ลำบากนะโอเคนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขันมาใส่ฝั่งนี้นะฮะ ย้ายเพราะตรงนี้มันใช้งานหนักนะครับ เป็นแคปรันด้วย โอเค ใส่หางปลาแล้วขันให้แน่นนะครับ อ๋อนี่ขาคอยสีเขียวด้วย โอเคใส่ดีไม่ให้ spark นะครับ จับกระแสดูอีกทีนะครับ โอเคเตรียมแล้วก็เปิดดูจับกระแสดูอีกทีนะ โอเคเราหน่วง3ทีนะครับ ดูกระแส 3.6 3.72 นะครับ โอเค
แมวมันละเอียดก็แก้ให้จบแก้ให้ตรงจุดไปเลย
ครับ ตรงจุดอยู่แล้วพี่ 3.40 นะ สูงสุดเท่าไหร่ 4.8 แอมป์นะครับ พอเห็นแล้วกันมันยืนก็เสียวแล้ว พอดีต้องเกาะแอร์อยู่นะตอนนี้
ไม่หล่นหรอกครับ
<laughs> 3.75 นะครับ อยู่แอร์อยู่ในร่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเย็นสักพักกระแสน่าจะขึ้นอีกนะครับ ไฟร้อนอยู่ในร่มด้วย ก็โอเคหน่อย นะครับ ตอนนี้มีคราบงูด้วย ต้องระวังมีงูเข้าแอร์นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวประกอบกัน 3.88 ก็พอเย็นแล้วก็จะ เพิ่มเรื่อยๆแล้วครับ โอเคเข้าฝาตอนนี้จะไม่มีเก็บปล่อยไว้นะครับ น่าจะมีปัญหาตอนที่ล้างนะครับ ปิดไว้ไม่มีอะไร โอเค รอด โอเคครับไงช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน ยังไงก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับพอดี ช่างแมวทำช่องใหม่นะครับ อาจจะใช้ชื่อว่าช่อง catelec ซ่อมแอร์แบบบ้านๆนะครับ ตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน หวังว่าช่างแมวจะช่วยได้นะครับ